สวดพระพิธรรมศพของนายไพศาลฐานิชสิริอายุห้าสิบเก้าปี ตั้งแต่คืนแรกจนกระทั่งถึงคืนสุดท้ายสู่คติสัมปริภพโอบกอดที ชีวิตที่มอดไป ให้เหลียวแล ด้วย รักและอาลัย จากครอบครัวฐานิช ลำดับต่อไปนี้ เรียนเชิญคุณ อัญชนาฐานิช ขอประทานอภัยครับขอประทานอภัย ลำดับต่อไปนี้เรียนเชิญคุณ อิทธิพันธ์ฐานิช คุณ คณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณอุไรวันผัดไทยฉันได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ เตรียมตัวเลยนะครับสำหรับท่านที่จะร่วมกันไปส่งคุณไพศาล
ดึงหน้าอย่างเดียว เอาดึงมาเอาดึงออก ดึงมาเลยเดี๋ยวสอดกลับเอาสอดเข้าไปสอดเข้าไป เอาละ เอาเอาไปจะช่วยส่ง
ถ้าใครเรียกโลตัสเรา ที่บ้านเรียก